Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger than ever. Hour after hour, work is never over.
ฮัลโหลสวัสดีครับ โอเค กลับมาแล้วนะครับ ก็พบกับผมเหมือนเดิมนะ ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ ไม่เปลี่ยนแน่นอนนะครับ แต่ว่าเสียงอะ ไมค์อะ อ่านหายช็อตนะ ไม่ใช่อ่านดิ ก็หายช็อตนะ ก็ผมก็ไปปรับไปปรับมั่ว ปรับไปปรับมา ก็เสียงออกมาเป็นแบบนี้นะ ก็มันก็ช่วยได้นะ แต่ก็แต่ว่าเสียงมันก็เบาลงอ่ะ ผมก็ไม่รู้จะ setting ยังไงให้มันดีที่สุดอ่ะ โอเค ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมา เขาเรียกอะไรนะ ไอ้ NPC ไปเก็บตัดหน้าเราไปก่อนนะ <laughs> โคตรไม่อยากจะด่านะ ก็คลิปนี้เราจะทำอะไรดีอ่ะ ผมนึกไม่ออกว่ะ สำรวจเหรอ ผมไม่อยากสำรวจหรอก ผมเป็นคนความจำสั้นนะครับ ต้องเดินไปเดินมาแม่งก็หลงอ่ะ ไม่อยากเดินสำรวจว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ขออนุญาตเก็บสักครู่นะ ไม่เป็นไรนะครับ มันเราเข้าเอง แต่ถ้าไอรอนโกเลมเกิดนี่ก็สวยนะครับ โอเค เอาไงดีวะ ทำอะไรดีวะ ซีมันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ ผมว่าผมจะทำ อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ เอ๊ะ ผมว่าผมไปตัดไม้ดีกว่า โอเค สับสนกับชีวิต เดี๋ยวทำนี่ก่อน สองอันนะครับ เราไปลงเหมืองกันนี่ เอ๊ะ เอาเข้าไป เอาเข้าไป ใจเย็นสิ เดี๋ยวผมจะไปตัดไม้ดีกว่านะ ทางไหนดี ลงไปทางนี้ดูดีกว่า โอเค กรรม โอ้ย <coughs> ขออภัยครับ ก็ที่ผมไปดูแล้วนะ คลิปที่แล้วคือ จุดบกพร่องของคลิปที่แล้วคือ อย่างแรกเลย คือไมค์ช็อต อย่างที่สอง คือไอ้นั่นอะ คลิปอะ คลิปมันตัดเอง อันนี้ผมไม่รู้ว่าทำไมคลิปมันตัดเอง คือฟักทอง ฟักทอง โอเค ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทำไมคลิปมันตัดเอง ผมก็ไปหามาแล้ว คือไปหาไปถามเพื่อนหมดแล้ว คือมันก็ไม่รู้อ่ะ ผมก็ช่วยไม่ได้นะ ผมก็ต้องเชื่อตัวเอง ถุยไม่ใช่ละ เดี๋ยวจำลืมจะพูดอะไร อ๋อ ไม่มีอะไรแล้ว นะ ผมก็ทำใจนะ แล้วบ้านกูอยู่ฝั่งไหนวะ เดี๋ยวดิ โอเค ถือว่าเราจำง่ายคือเดินตรงเอาแล้วกัน วะ ชิบหายเลย เนี่ยบ้านเราอยู่น่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะ โอเค ก็มีแต่กระต่ายนะแถวนี้ กระต่าย กระต่ายนะ น่ารักกุ้งปิ้ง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 มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพยายาม จะพยายามพูดให้มันดีขึ้นแล้วก็ เจอเหมือง แล้วก็ จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่า ผมได้บทเรียนแล้วไง ไอตอนที่แล้วผมได้บทเรียนแล้วก็ตอนนี้ผมต้องทำบทเรียนให้ดีขึ้นแล้วครับ ก็ ผมจะพยายามปรับปรุงนะครับ คือซีเนี่ยผมบอกตรงเลยหรือผมหาคือแบบมันไม่มีอะไรให้สำรวจเลยอะ ดูดิมีแต่ที่ว่างๆนะให้ผมเดินไปเดินมาอะ โอ้ นะไม่มีอะไรให้สำรวจเลยเนาะ โอ้โห GC ค่ะ GC อะไรวะ เจอบ่อยจังวะ อยู่เมืองนี้ผมว่าผมอยากอยู่เมืองนี้มากกว่านะแต่ผมสร้างเมืองนี้แล้วดิ อุ้ยเมืองโอ้โหม้า กดผิดนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต เกือบแล้ว เฮ้ยอยากอยู่แถวนี้ว่ะ ผมสร้างอันนี้แล้วไงบ้าง เดี๋ยวขอดูก่อน เอาไงดีครับเอาไงดีครับเอาไงดีครับ ถ้าผมจะขอท่านผู้ชมเปิดเอ็นได้ไหมอ่ะ เกมลุงอ่ะคลิปอินเตอร์ลี่อ่ะ ไม่เอาดีกว่านะไม่ต้องเปิดดีกว่านะมันเดี๋ยวมันโกงเกินไปนะครับ โอเค จะไม่ว่าเราเดินตรงมาตลอดนะ โอ้โห คิดว่ามึงจะไม่ให้กู หายเลย มึงคิดจะไม่ให้กูสำรวจหาเลยใช่ไหม เดินไปไหนก็เจอทะเลทรายเดินไปไหนก็เจอสวรรค์หน้าเดินไปไหนก็เจอทะเล ให้ตายสิมึงจะไม่ให้กูเจออะไรเลยใช่ไหม โอ้โห ชิบหายแล้วไงก็วิ่งไม่ได้แล้วไง ไปก่อน ก็ประทานชีวิตนะ ผมว่าเอาวิ่งดีกว่านะ ชิบหายแล้วไง NPC กูขอไปปกป้องมึงนะ แกะชิบหายแล้วไง ไอ้เหี้ย มันนี่ไก่เยอะว่ะ โอ้ยโอ้ย พี่ไม่โดนเลยโดนแต่หญ้านะฮะเดี๋ยวปู่ด่าโอ้พอพอพอ มุกไม่ตลกพาเครียดซะด้วยซ้ำนะ ผมว่าผมไม่อยากอยู่แบบนี้ว่ะเดี๋ยว มันจะปกป้องดีไหมอ่ะเมืองนี้ผมคิดไม่ออกว่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูสักครู่นะ เกะกะว่ะ เดี๋ยวไหนพระราชาไปไหนแล้วเดี๋ยวดูก่อนว่าราชามัน ของดีปะ ไม่ใช่เฮ้ย เดี๋ยว จะเป็นรูดอะไรเนี่ย ชิบหายแล้วไง เอ้ยมีม้าอยู่โอ้ จีจีค่ะจีโอ เออ ต้นเขียวเดี๋ยว เพราะว่าผมอยู่วันนี้ดีกว่านะวันนี้ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตสคริปต์ให้มันเช้าดีกว่านะ เดี๋ยวเราจะผจญภัยดี ผจญภัยหาเลยเราอาหารก็ไม่เอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยวเฮ้ยอีก3ตัว เดี๋ยว โรแมนอย่ายุ่งกับกูนะเฮ้ยเสียงกิ๊บตัวเมื่อกี้ เออใจเย็น อือหือ นี่แหละไม่เกี่ยว ผมไม่รู้ผมเมาผมไม่เกี่ยว โอเคอีกตัวนึงเอามาโอเค โอ้โหไก่แม่งก็โอ้โหขยันขันจริงว่ะ เนี่ยอ๋อ ขออนุญาตดูหน่อยนะไม่ใช่ดิ โอ้โห โรเทนฟิช เฮ้ยนายเฮ้ยนายนายนาย เหมือนกันว่ะ โอ้โหไก่แม่ง โอเคเดี๋ยว คอนะฮะ สักครู่นะโอเค อือหือขันอะไรนักหนาวะ โอเคนอนดีกว่านะ โอเคผมกำลังอัพคลิปที่แล้วอยู่นะฮะก็ได้สักพักแล้วโอเคเก็บ ทางกลับบ้านนะครับ ไม่รู้ว่าจะสวัสดีภาพไปนะครับ โอเคนะโอเคระหว่างทางกลับบ้านมีอะไรให้เราดูบ้างไหม มันต้องมีไส้ นี่ไงลงไปหมดเลย ไอ้ไก่นี่ เอากินแม่งเลย ขันอะไรนักหนาวะ กระต่ายน่ารักอะ สุดๆเลย โอเค นี่ เฮ้ยมันมีแต่เหมืองว่ะ NPC มันเจาะเหมืองกันได้เหรอวะ โอ้โห เราเป็นผู้มาจากแดนไกลนะ เขาก็ต้องให้อาหารเรา เราทำหน้าที่แทนนายเลยแล้วกัน เก็บข้าว ผมอยากรู้ว่าไอ้ NPC เวอร์ชันใหม่นี่มันเวลาไอ้พื้นมันสมมติมีคนเหยียบอะ มันจะทำใหม่ให้ไหมอะ มันจะเกี่ยวข้าว เอ้ย เขาเรียกอะไรอะ พรวนดินให้ใหม่ไหมวะ ผมอยากรู้มากนะ อันนี้ผมยังไม่เคยลองนะ อยากลองมาก เอาค่ะ เอ้ย นี่มันหมู่บ้าน เอ้ย บ้านนี้ เดี๋ยวผมจะไปดู crafting table นะ <coughs> เก็บของนะ โอเค มาแปะกัน ขอให้วิ่งได้ก่อนแล้วกัน ไม่รู้ ผมเมา ไม่รู้ ไม่รู้ ผมเมา ผมเดินมั่ว เอ้ย ใจเย็นดิ ไอ้ม้านี่ โอ้โห ให้ตายสิ นี่ เอ้ย อื้อหือ โคตรฟุ้งอ่ะ จืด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  โอ้ดูดู ใช่ เฮ้ย ชิบหายเลย กลับทางไหนวะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะกลับทางที่มีทะเลทรายปะ ลองเดินดูนะ โอ้โห จะกลับยังมีข้าวให้เราเก็บ โอเค เก็บแบบเร็วที่สุดในโลกนะ เอ้ย ยังทัน เดี๋ยวผมจะลองเดินกลับฝั่งนู้นดูนะครับ โอเค ขอฉันขอ โอเค ไป เอ้ย คำ โอเค โอเค โอเคอยู่นะ ไม่รู้กลับถูกไหม ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวลอง เอ้ย ฮะ ฮะ นี่เดี๋ยวดิ เดี๋ยว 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 เฮ้ย นี่มันใช่หมู่บ้านของเราปะวะ เฮ้ย เอางี้จริงดิ เดี๋ยว ใช่เปล่าวะ เฮ้ย ฟาร์มเลยนะเว้ย ต้องอยู่กันไม่ห่างเลยนะ อ๋อ ไอ้สัส ทำกูซะตกใจ เอ้ย อยู่ฝั่งนี้เองก็ใกล้ๆนะ หมู่บ้าน เอ้ย เริ่มช่างมันนะ ไม่เป็นไร <sighs> ทำอะไรดี ทำอะไรดีครับ นึกไม่ออก ทำอะไรดีอ่ะ เพราะว่าผมจะปลูกข้าวของตัวเองว่ะ โอเคก็เอามาเรามาปลูกข้าวกันดีกว่านะ ผมจะอธิบายก่อนนะ คือน้ำอ่ะจะทำให้ดินเราชุ่มชื้น4บล็อกนะฮะ เดี๋ยวผมทำให้ดูกัน ผมจะทำแปลงข้าวของตัวเองนะ เพราะว่าไม่ชอบใช้ของ เดี๋ยวมันก็มาเก็บของเราอยู่ดีอ่ะ โอ้ รวยจริงๆเลย หินยังไม่มีใช้เลยจากพี่น้องชาวไทย โอเคนะ เดี๋ยว คือดินอ่ะมันจะชุ่มชื้น 4บล็อกนะฮะ ถ้ามีน้ำนะ ถ้าไม่มีมันก็จะไม่ชุ่มชื้น การดูว่ามันชุ่มชื้นหรือว่าชุ่มชื้นดูยังไง ผมทำให้ดูนะ ถ้าชุ่มชื้นสีมันจะเข้มๆนะ โอเค เดี๋ยว ข้างถังน้ำนะ ถังน้ำบอก โอเค แล้วก็ ไปเอาน้ำ นู่นไงน้ำอยู่ตรงนี้นะ มันชื่อก็เคน้ำที่ผมเก็บแล้วก็มาปลูกใหม่นะ ขอฉันขอให้เธอดูแลฉัน ไม่ใช่นะ โอเค โอเคนะ ก็โอเค ดินก็สมมติเราวางนี้ปุ๊บ นี่เราวาง4บล็อก เดี๋ยวผมอธิบายเนี่ย ถ้าเรากดจึ๊ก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  นี่ถ้าเป็นสีเนี่ย หมายถึงว่าดิน ไอ้ดินมันอะมันชุ่มชื้นนะฮะ ถ้าเกิดมันขึ้นแบบนี้มันแสดงว่ามันชุ่มชื้น แต่ว่ามันระยะใน4บล็อกก็1 2 3 4 ก็คือ4บล็อกนะ ก็คนเล่นนะครับน่าจะรู้แหละ ผมไม่ต้องอธิบายหรอก โอเค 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 ก็พูดนะครับ โอ้โห 14% แล้วครับ โอ้ยกำ 14% แล้วนะ ที่อัพเมื่อเช้า ผมตื่นมาอัพพอดี อ้าว ไม่มีอะไร รถนี่ก็โอ้โห ขยันขับผ่านจริงเลย โอเค เดี๋ยว เมื่อกี้ผมไปดูอะไรเหรอ ผมไปดูไอ้ ยับคลิปอะ ก็บอกอยู่นะเมื่อกี้ โอเค มันคือดีนะ อ๋อ ไบโอมนี่แม่ง เอ้ย ไม่ใช่ซื้อที่แม่ง ผมไม่ชอบเลยว่ะ ไม่มีต้นไม้ให้ตัดเลยว่ะ โอเคก็โอเค เดี๋ยวมาทำฟ้าเป็นหุ่น ฉัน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  นก ไม่รู้ว่าได้ยินไหมนะ แต่ถ้าได้ยินนี่รู้เลยว่าผมเปิดสวนสัตว์นะฮะ ถุยไม่ใช่แล้ว แล้วโหเสียงสัตว์เยอะจริงๆนะ เยอะจริงๆ โอเค ทำฟาร์มกันเถอะทำฟาร์มกันเถอะ โอ้ Harvest Moon มันคือ Harvest Moon เดี๋ยวผมว่าภาคตอนหน้าผมว่าเอ้ part หน้าผมว่าเราไปลงเหมืองกันดีกว่านะ แต่คือผมไม่มีอาหารไง ประเด็นของประเด็นมหาประเด็นเลยมันไม่มีอาหาร เนี่ยคือปัญหาหลักในการลงเหมืองของเรานะคือมันไม่มีอาหารนะ โอเคเอามามันนี่ก่อนแล้วกัน โอเค อาหารหายากมากนะฮะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตสักครู่แล้วขออนุญาตหาหินก่อน อุ้ยกัน เฮ้ยใจเย็นดิ โอเคสุดเป็นใต้บ้านนะครับถุงบ้าน โอเคเฮ้เฮ้เฮ้อยากจะใส่ใส่ใส่ว่า I love you สวยสวยลองมั่วนะ ใส่ใส่ว่า I love you โอ เค โอเคเรามาดูกันว่าจะเป็น sandstone ครับ โอ้ยสักครู่นะ โอเคจะเห็นแล้วเดี๋ยว ผมอยากไปตัดไม้แต่ผมไม่รู้ว่าไปทางไหนอ่ะ โอเคขุดไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาขุดต่อผมอยากไปตัดไม้มากตอนนี้ โอเค ตัดไม้กันเถอะ โอเคเดินมั่วกัน เอางี้กันเดี๋ยว part หน้าเรามาลงเหมืองกันแล้วก็เดี๋ยวผมว่าผม ฟาร์มข้าวจากเมืองนี้แล้วกัน โอเคนะฟาร์มข้าวจากเมืองนี้แล้วเดี๋ยว part หน้าเรามาลงเหมืองกันเถอะ ฟาร์มข้าวเอ้ฟาร์มอาหารไม่ใช่ฟาร์มข้าว เราหาอาหารให้ได้เยอะที่สุดเราจะไปลงเหมือง แบบ infinity นะฮะคือลง แบบไม่ขึ้นอ่ะ สุดท้ายก็ขึ้นนั่นแหละขึ้นมาอยู่บ้านนะอาหารของก็เต็มแล้วเดี๋ยวผมไปหาไปตัดไม้ดีกว่านะ ผมว่าน่าจะไปทางนี้น่าจะเจอนะเดี๋ยวผมขออนุญาต cap screen ที่กลับตรงนี้ก่อนนะโอเค โอเครอพระอาทิตย์ลงก่อนนะแล้วเราจะไปกัน โอเคก็ ทำใจไปนะครับ ครับไปทั้งสองกันดีกว่านะที่ขุดดิน กันดีกว่าแก้นะ ถ้าเล่นกันนี่ตายแน่นอนนะเล่นปืนโอ้ ไม่ใช่นะ โอเค กำผมไม่ได้ดูว่าเราอ่านว่าผมอ่านมากี่นาทีแล้วช่างมันเถอะอัดไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเบื่อเดี๋ยวก็ค่อยคัดนะฮะ โอเคแม่งเอ้ย part เก่ายังอัพไม่เสร็จเลยใช่ไหมแค่17เอง คือเน็ตมันไม่ค่อยดีอ่ะเอ้ยเดี๋ยว ไม่เป็นไรนอนต่อ เจ็บคอมากอันนี้อยากกินน้ำอ่ะ ผมขออนุญาตเอ๊ะไม่ใช่ขออนุญาตดิผมขออ่านให้เสร็จก่อนแล้วทำทีเดียวนะ โอเคของว่านฝั่งนี้น่าจะมีแล้ว โอ้ลาวา ผมมีไอเดียแหละผมว่าพวกเราได้ไป Nether แบบเร็วๆแหละ บางคนอาจจะรู้นะวิธีไป Nether แบบไม่ต้องใช้ pickaxe diamond หรือ ไม่ต้องใช้ pickaxe diamond ถูกแล้วนะ คือมันก็ใช้ obsidian บางคนอาจจะรู้นะคือหลักการทำให้ลาวาชนกับน้ำนะมันจะทำให้เกิดเป็นบล็อก obsidian นะ ก็หลายคนก็รู้แหละ ผมก็พูดไปงั้นๆแหละ เราทำให้เป็นบล็อก obsidian นะแล้วก็เอาน้ำกับลาวามาต่อเรื่อยๆนะมันก็จะกลายเป็น Nether ประตู Nether นะ แล้วเราก็เอาไฟแช็กมาจุดนะฮะแล้วมันก็จะไหม้แล้วมันก็จะติดเป็นประตู portal นะฮะ ใช่ใช่ใช่ I love you ผมจะตัดแต่ไม้โอ๊กนะไม่อยากตัดไม้อื่นนะ ไม่ใช่มันสูงหรอกคือผม ไม่ชอบไม้อื่น ผมว่าผมขุดดินดีกว่านะ ผมว่าผมจะขุดดินแล้วก็ไปทำฟาร์มเราให้เสร็จนะก็ part หน้าเดี๋ยวเราจะลงเหมืองยาวๆก็เดี๋ยวผมจะหาเหมืองตั้งไว้เนี้ยจะได้ไม่ต้องมานั่งหานะ แต่ว่ามันหายากนะเหมืองแถวทะเลทรายอ่ะต้องเดินมา นอกๆหน่อย เดี๋ยวไปลงเหมืองที่นั่นเนี่ยที่บ้านหมู่บ้าน NPC อ่ะ น่าจะรุ่งอยู่นะ ทำไมฟ้ามันแปลกๆวะ โอเค รอไอ้ sapling ตกก่อนนะ เดี๋ยวตกเนี่ยตกดี โอ้ไม่มีเวลามานั่งรอเล่นแบบนี้ยังเปรียบ มึงเลยเว้ย เอ้ยลงแล้วโอเค 6 sapling โอเค เราจะไปปลูกกันตรงนี้น่าจะได้ ไม่ต้องเดินไปเดินมานะ น่ารักกว่ากระต่าย จับทำหมัน เอ้ย ไม่ใช่ โทษโทษโทษหลุดปากแล้ว โทษ ผมจะบอกว่าจับทำเมีย จับทำหมันเลย มันก็ฆ่าพอๆกันนั่นแหละ โอเค ไม่เจออะไรนะครับ โอเค ตอนนี้ตาผมก็ดูแต่ FPS นะฮะ กลัวเดี๋ยวอยู่ดีคลิปมันตัด แล้วก็ดูโฟลเดอร์ GG ครับ มันแบ่ง part อีกแล้ว ผมไม่เข้าใจอ่ะ มันแบ่ง part อ่ะ เขาทำยังไงให้มันแบ่ง part อ่ะ มันแบ่ง part อีกแล้วอ่ะ ผมก็ต้องเอานั่งคลิปมานั่งต่อทีละคลิปอีกแล้วนะ ก็ทำใจไปนะ โอ้ย ช่างมันนะ ทำใจไป เดี๋ยวคลิปหน้าผมค่อยซ่อมเอาแล้วกัน มันเกิดจากอะไรอ่ะ มันมีประมาณ part หนึ่งประมาณ 6 นาทีประมาณนั้นแหละ ก็ผมอยากรู้ว่าผมไปกดปุ่มอะไรวะที่มันคัด ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้โอเคเหรอ ฟ้าไม่เสร็จก่อน เดี๋ยวเราคัดก่อน ต้นไม้เหรอ เดี๋ยว ฟ้าเสร็จเดี๋ยวผม ต้องจบคลิปก่อนนะฮะ ข้อแรกคือผมจะไปกินข้าว หิวข้าวมาก โอเค ข้อที่2คือจะไป ตั้งค่าโปรแกรม จะไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโปรแกรมนะ ข้อที่3คือเหนื่อยนะ เมื่อคืนนี้ไม่ได้นอน แล้วก็แบบลอง render แล้วก็ลงคลิปให้เสร็จ2คลิป แล้วก็จะไปนอนแล้วนะ ก็ตื่นพรุ่งนี้เช้าอีกทีหนึ่งเนาะ นอนเล่นนะ โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ผมว่ามันสั้นไปว่ะ ช่างมันเถอะ คลิปนี้ถ้าเกิดสั้นไปแค่ไหนก็ต้องขออภัยจริงๆก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับ ฝากกดไลค์แอนด์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Yeah.